สวัสดีครับ วันนี้เราลงงานติดตั้งระบบ Keyless ใน Mercedes-Benz รุ่น New E-Class W213 นะครับ ตัวที่เราเปลี่ยนเนี่ย ลูกค้าท่านนี้เปลี่ยนทั้งหมดทุกบานเลยทั้ง 4 บาน หรือจะเปลี่ยนเฉพาะด้านคนขับบานหน้าบานเดียวก็ได้ ตัวนี้นะครับจากของเดิมเนี่ยจะเป็น มือจับธรรมดา ล็อกกดล็อกโดยการใช้กดรีโมทของรถ คราวนี้พอเราเปลี่ยนเป็นระบบ Keyless แล้วเนี่ยเราพกไอตัวรีโมทใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าถือหรืออะไรก็ตาม เวลาเราจะปลดล็อกเราใช้จับเข้าไปตรงเซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วเวลาล็อกเนี่ย ใช้แตะไปที่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนระบบ Keyless ทั่วไปเลยครับ เพราะว่าระบบ Keyless ที่เราติดตั้งเนี่ยเราใช้อุปกรณ์แท้ของทาง Mercedes-Benz เขาอยู่แล้ว นอกจากนี้เนี่ยตัวที่เราเปลี่ยน ก็จะมีตัว กล้องบันทึกเหตุการณ์ของเดิมเนี่ยจะเป็นตัวพลาสติกธรรมดาตัวนี้นะครับ ครอบไว้อยู่ เราเอาพลาสติกตัวนี้ออก แล้วใส่เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ตัวนี้ไปแทน มันจะเป็น shape เดียวกับตัวของฝาครอบเดิมของรถทำให้ดูเหมือนออกมาจากตัวโรงงานเลยนะครับ นอกจากนี้คันนี้ที่เราใส่เพิ่มเติมเข้าไป จะมีตัว ระบบเปิดปิดฝากระโปรงท้ายไฟฟ้า ของเดิมของรถเนี่ย เราจะใช้ตัวรีโมทกด แล้วก็ใช้มือเปิดอีกนี่อีกทีหนึ่งหรือเราใช้วิธีการกดปลดล็อกจากรีโมทแล้วมาเปิดด้านหลังทีหนึ่งคราวนี้เนี่ยพอเป็นระบบ keyless แล้ว เราสามารถที่จะ เปิดได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอารีโมทมากดปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย เรายังสามารถติดตั้งเพิ่มเติมคือตัวเซ็นเซอร์ที่ว่าเตะเพื่อปิดตัวนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาดูฝั่งด้านนี้บ้าง เพราะอย่างที่บอกลูกค้าท่านนี้เปลี่ยนตัวมือจับไปทั้งหมด 4 บานเลย ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะเป็นตัว มือจับแบบที่เป็น keyless ด้วยทั้งคู่นะครับฝั่งนี้ด้วย การใช้งานก็เหมือนกับตัวข้างหน้า แตะไปที่เซ็นเซอร์ เพื่อล็อก มือจับถอยเข้าไปเพื่อปลดล็อก สามารถใช้ฟังก์ชันแบบนี้ได้ทุกบาน โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ